สวัสดีครับผมร้อยเอกพิชัยยุทธอิจันทร์ ผู้บังคับกองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 8 ครับ โดยกองร้อยได้ดำเนินการได้นำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลและประสิทธิภาพของหน่วยทหาร มาพัฒนากำลังพลที่มีรายได้น้อย ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการดูแลกำลังพลผู้มีรายได้น้อย ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยกองร้อยได้ จัดแบ่งกลุ่ม ของกำลังพลผู้มีรายได้น้อยออกเป็น 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มกำลังพลที่เงินเดือนไม่ถึง 3,000 กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ มีรายได้ตั้งแต่ 3,000 ขึ้นไปแต่ไม่ถึง 5,000 กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่มีรายได้ตั้งแต่ 5,000 ขึ้นไปแต่ไม่ถึง 1 ใน 3 ของเงินเดือน ฉะนั้นพอจัดแบ่งกลุ่มเสร็จแล้วกองร้อยก็ได้จัดทำโครงการขึ้นมาโดยแบ่งมอบให้ฝึกเลี้ยงกบในกระชัง โดยมอบหมายให้จ่าสิบเอกชลกรเทียมสม ซึ่งในขณะนั้นเขาจะมีรายได้ อยู่ที่ไม่ถึง 5,000 นะครับ โดยเริ่มแรกของกองร้อยก็จะได้ สนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ในการเลี้ยงและก็พันธุ์กบเริ่มแรกนะครับ เขาก็ดำเนินการเลี้ยงมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ เริ่มต้นเลี้ยงที่ 8,000 ตัว ผลของการเลี้ยงก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นบาท แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้พัฒนา มาก็คือหลังจากที่เราเลี้ยงกบในบ่อ ในกระชังทำให้ มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการเลี้ยงก็เลย ในฤดูหนาวเนี่ยมันไม่สามารถเลี้ยงกบได้ ก็เลยพัฒนาคือให้เลี้ยงปลานิลในบ่อดิน แล้วก็เลี้ยงปลาหมอเทศชุมพรหนึ่งในกระชังนะครับ ตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ นะครับ ส่วนของจ่าสิบเอก ชัชวาลแทนชาลี ก็เป็นกำลังพลที่อยู่ในกลุ่ม ใน 3 กลุ่มนี้นะครับ แต่แบ่งมอบพื้นที่ ด้านหลังกองร้อย และพื้นที่ว่างของหน่วยในการทำพวกผักสวนครัวนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะลดรายจ่ายของกำลังพลและเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลได้ ซึ่งทั้งสองนายนี้จะเป็นกำลังพลนำร่องในการทำแล้วก็ส่วนอื่นอีก7-8 คนของเราก็จะเข้ามาร่วมโครงการด้วยณ ปัจจุบันนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกชลกรเทียมสม ผู้รับผิดชอบโครงการเลี้ยงกบในกระชัง ที่ริเริ่มโครงการก็คือเนื่องมาจาก เมื่อต้นปีที่แล้ว ผมอยู่ในกลุ่มรายได้ไม่ถึง 5,000 ซึ่งผู้บังคับกองร้อย จึงให้เข้าร่วมโครงการเพื่อสร้างรายได้ให้กับกำลังพล ซึ่งผมมองว่าการเลี้ยงกบในกระชัง สามารถต่อยอดได้และปฏิบัติได้ง่าย ไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ซึ่งพื้นที่ในสวนหน้าบ้านพัก มีบริเวณสระน้ำจึงได้ศึกษาต่อมากองร้อยได้เริ่มลงทุนให้โดยซื้อลูกกบมาจำนวน 10,000 ตัว ซึ่งผมได้เลี้ยงใช้ระยะเวลาในการเลี้ยง 5-6 เดือน สรุปค่าใช้จ่ายหักออกกำไรจะอยู่ที่ 3-4 หมื่นบาท สามารถสร้างรายได้ ซึ่งปัจจุบันได้เข้าสู่ฤดูหนาว ผู้บังคับกองร้อยจึงให้แนวทางเสริมรายได้ขึ้นเนื่องจากเข้าฤดูหนาวกบจะไม่เจริญเติบโต จะเหลือคงไว้เฉพาะพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ จึงได้หันมาเลี้ยงปลาหมอเทศในกระชัง และเสริมเลี้ยงปลานิลในบ่อดิน ซึ่งปัจจุบันผมยังสามารถขายกบได้บางส่วน และสามารถขายปลานิลและปลาหมอเทศได้ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว จึงทำให้ผมมีรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่อยู่ใน1 ใน 3ของเงินเดือน และมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แนวทางต่อไปผมจะเพาะพันธุ์ลูกกบเองนะครับ และช่วงเริ่มต้นฤดูการเลี้ยง จะพยายามเพาะพันธุ์ลูกกบเพื่อขายเป็นลูกกบ แล้วจะหยุด ขายจำนวนลูกกบก็คือในช่วงเดือน สิงหากันยาเพื่อที่จะเลี้ยงเองเพื่อจำหน่ายกบเนื้อในฤดูหนาว ซึ่งราคากบจะเพิ่มมากขึ้นอยู่ที่เฉลี่ยกิโลกรัมละ 120 บาท ต่อจากนี้ ผมจะแนะนำกำลังคนที่มีความประสงค์ที่จะเลี้ยง และขยายพันธุ์ให้เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะต่อยอดรายได้จากปีที่แล้วเพื่อความเป็นอยู่ของครอบครัวครับ
กับผมจ่าสิบเอกชัชวาลแทนชาลี ได้เข้าร่วมโครงการปลูกผักปลอดภัย เพื่อเพิ่มรายรับลดรายจ่าย ได้รับผิดชอบในกองร้อย ในการปลูกผักก็จะมีหลายชนิดครับผักที่ผมปลูกก็มีถั่วพู ถั่วฝักยาวมะเขือ เทศมะเขือพวงต่างๆครับทำให้ผมลดรายจ่ายได้มากเลยครับพืชผักสวนครัวส่วนหนึ่งผมก็แจกจ่ายให้กำลังพลอีกส่วนหนึ่งก็นำไปขายก็ทำให้ครอบครัวผมมีรายได้เพิ่มขึ้นและได้นำพืชผักสวนครัวไปแจกจ่ายกำลังพลกลุ่มผู้มีรายได้น้อยและได้นำไปแจกจ่ายชุมชนรอบค่ายที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ด้วยครับ